โอ๊ยโอ๊ย
วีเป็นไร
โอ๊ยโอ๊ย เท้าหนู
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ Brianna
เฮ้ยดูคนนี้สิพี่เคส ดูคนนี้สิคะ เฮ้ยพี่เคสดูสิคะสี่โมงแล้วอืมน่าจะไม่ร้อนแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปเล่นบาสกัน
โอเคบรี บรีอย่าลืมเคาะรองเท้าก่อนใส่ด้วยนะ ช่วงนี้ฝนตกระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้าไปอยู่ในรองเท้า
แหมไม่เป็นไรหรอกพี่เคสเดี๋ยวฝนจะตกแล้วเดี๋ยวไปเล่นบาสไม่ทัน โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
วีเป็นไร
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าเหมือนมีอะไรกัดเท้าหนูอะค่ะ
ฮะ
โอ๊ย
ไหนพี่เคสดูสิ
โอ๊ย
เฮ้ยกิ้งกือ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่เคสช่วยหนูด้วยนะคะ
ไหนพี่เคสดูสิอุ้ยแดงหมดเลยอะเห็นไหมพี่เคสบอกแล้วให้เคาะก่อนใส่รองเท้าเป็นไงล่ะโดนกิ้งกือกัดเลยวีอย่าลืมเคาะรองเท้าก่อนใส่ด้วยนะช่วงนี้ฝนตกระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้าไปอยู่ในรองเท้า
โอ๊ย เออมันเจ็บมากเลยค่ะพี่เคสพี่เคสช่วยหนูด้วย
โอ้ย ลุงเจสซี่ค่ะช่วยด้วยค่ะบรีโดนกิ้งกือกัดค่ะ
โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
ไหนพี่เคสขอดูหน่อยสิอุ้ยแดงหมดเลยอะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ลุงเจสซี่ค่ะช่วยด้วยค่ะ
โอ๊ย
รีเป็นอะไร
บีโดนกิ้งกือกัดเท้าค่ะ
อ๋อ แดงหมดเลย
เรารีบพาบีไปโรงพยาบาลกันเถอะค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย เท้าหนู โอ๊ย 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 หนูเจ็บเท้าจังเลยค่ะพี่เคส
บรีคราวหน้าคราวหลังอ่ะก็เคาะรองเท้าก่อนใส่ด้วยล่ะ ไม่อย่างนั้นอ่ะงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็จะเข้าไปอยู่ในรองเท้า แล้วก็กัดเอา
เออพี่เคสคะ ว่าแต่กิ้งกือมีพิษด้วยเหรอคะ
มีสิบรี เวลากิ้งกือตกใจมันก็จะปล่อยสารพิษออกมาเพื่อป้องกันตัวเอง พิษของมันจะทำให้ผิวหนังเป็นแผลไหม้เกิดอาการปวดระคายเคือง สองถึงสาม วันเลยนะ
แล้วเมื่อไหร่เท้าหนูจะกลับมาเป็นปกติเหรอคะ
สามถึงหก เดือนเลยบรี
ฮะสามถึงหกเดือนเลยเหรอคะ
ใช่จ้า
โอ้ย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเจ็บตัวเหมือนหนู เพื่อนๆก็อย่าลืมเคาะรองเท้าก่อนใส่ทุกครั้งนะคะ ตอนนี้หนูต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย เจ็บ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 
Brianna.